คุณเชล
แกอย่าติด
คุณเชลผมรักคุณครับ
หนูปัดทำไม
เดี๋ยวเราสองคนคือหยุด
หนูมาร์กหน้าเหรอ
บักลาครับ บักลาครับ บักลาครับ
มันเล็กมากเลย
สามารถขยายได้ไหมแม่
แล้ว แล้วก๊อฟไปทำอะไร
เดี๋ยว
มันลืมมือถือไว้ครับ
มันเลื่อนไม่ได้อ่ะ
หรือคลิกคลิกหรอคลิกหรอ
มันคลิกมาละ expand เหรอ expand อุ๊ย
โอ้ ว้าว
สวัสดีครับ
ไอ้มีโนตาริกาลีนะ
แป๊บนึงทำไมข้างๆฉันดูกรีดการ์ดเยอะกว่าฉัน
เอ้ย โอ้
เปลี่ยนตารางเหรอ อันนี้เหรอ ถูกปะเชลเชลทำให้รูปเบลใหญ่แล้วปะทุกคน อันนี้คือรูปเบลใหญ่ปะ สาวๆกรีดการ์ด หนูอันนั้นของใครเอาของใครมาเล่น
ของหนูครับ
โอ้ตะกร้าเขียวไป
แต่ตัดผมมาค่ะผมมันยาว หนูไปตัดผมมาครับผมมันยาว เอ้ยครับ
โอ้
เฮ้ย
ย
ครับแล้วครับ ไม่แพ็คไม่แพ็คแล้ว
พูด พูดพูด พูดเร็วแว่นอ่ะ พูด พูด
บอกแว่นมานี่มาเหรอ
อยู่นี่ครับ
แมวเหมือนคุณช้าง ใครบอกเหมือนคุณช้าง มีคนบอกเหมือนคุณช้าง แมว
สวัสดีครับ
ขึ้นขึ้นคือหน้าหนูน่ารักมากแต่ว่า แต่กูอ่านคอมเมนต์ไม่ไหว
คิดถึงนะครับ
มีคนบอกเหมือนกับปะ
ขอแป๊บเดียว ขอแป๊บเดียว แป๊บเดียว
ทุกคนคือ เออแล้วถ้าจะแพ็คของผิดทำไงเอาตอนแล้วกูแพ็คไม่ถูกกันเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆเออ
ใจเย็นอยู่ ทุกคนจะแพ็คไม่ถูกละ
โหเรามาอย่างเท่เลยอ่ะมาอย่างเท่เลย
กล่องมา มา
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
ไม่ เชื่อ จะบ้า
บอกแฟนคลับ Gen Z เลยว่า Gen Y เขาจีบกันอย่างนี้
ทำโสดมากเบลบอกทำโสด ด้วยเบลอันนี้ขนมเป็นจิ๊บของใครมาเนี่ยมองไกลๆได้อยู่เบลมองไกลๆหนูเหมือนหนูตอนหนูเป็น เหมือนหนูไปทำหัวไก่ตอนนั้นอะมันตอนหนูไปทำหัวไก่อะ อันนี้เหมือนอยู่
มาจีบ มาจีบเอื้อยครับ
เบล หล่อมาก คือหล่อแต่ว่า
ไม่โสดป่ะครับ
อ้าวแม่ อุ้ยตายแล้วแม่อุ้ย อุ้ยตาย แม่เสียอาการไปแล้วนะ
ตายว่ะ เบล ไม่ไหวไออ่ะตรงเนี้ย ใครสั่งใครสอนคนเนี้ย ทุกคน พี่ไมลา please help me เบลนะ อันนี้คือ <laughs> เบลเหมือนในนี่เลยอ่ะเหมือนตอนนั้นน่ะ เบล เบลตอนนี้แบบน้องๆแบบลูกน้องพี่คือไม่มีใครทำงานแล้ว
พี่แมวหล่อจังเลย
คือ พี่เบล
ขอบคุณครับ
อาย ไอ ไอเอื้อยบ่ไหว เอื้อยบ่ไหวเด้อ เอื้อยบอกเป็นการทำการทำงานโอ้โห เขาเรียกเป็นไอมดเอ็กเหรอ คนคือเขายังไงคือไอ้เนี่ย ทุกคน
เขาดีนะ แม่เขาดีนะเขา entertain เราตอนแพ็คของ
เออเขาดีเขาอะไรเขาจะแทนตอนแพ็คของเหรอคือแม่ตอนเราเหนื่อยๆอยู่เขาอยากให้เราหายเหนื่อยเหรอ แต่เขาจะรู้ว่าเราเหนื่อยกว่าเดิม ใครเป็นคนกดกระดิ่งกูจะบ้า
เดี๋ยว เขาอะเห็นหน้าเราสองคนกับหน้าแม่ตอนเนี้ย เออ ภาพอะ
แม่ไม่ทำอะไรละหนักเลย ทุกคนในวันที่เราท้อ ในวันที่เราท้อ เรามีเรื่องให้ท้อกว่า อ่ะ
พกหวีด้วยอะ
อันนี้
พกหวีด้วยอะ แน่นมาก อีกข้างหนึ่งดูกระจกปะเนี่ย
ใครเป็นคนทำ มีเปิดเพลงประกอบว่าแล้ว แล้ว เบล เบลพี่ไอพี่ไอลูกน้อง แล้ว พี่
ก็ถือว่าเขารักเรานะ
พี่ไอ พี่ไอคน พี่ไอคน
เขาก็ถือว่าเขารักเองถือว่าเขารัก
อ๋อ
ดีมิเชลทำงานนี่
คุณไม่เกี่ยว
สวัสดีครับเพื่อนครับ
เออไอไอครับ
ครับผม
น้องน้องภาษาอีสานว่าไง
เอ้ยเอ้ย
ไอเหรอ
น้องเหรอ ไอ้ไอ้เอื้อ
เอื้อยเหรอ
น้องผู้หญิงเอ้ย
เอ้ยนี่น้องผู้ชายอ่ะน้องผู้ชายอ่ะ
เอ้ยเอ้ยแล้วผู้ชายอ่ะ
ไอเหมือนกันเหรอ
ไอ้ ไอ้ไอ้ขอหมอลำหน่อยเด้อ
เพื่อนครับ
บักล่าอ๋อบักล่า บักล่าเอื้อยทออีหลี สเปซโอ้ยคุณจะบ้า
เหนื่อยอ่ะ
สเปซ
ทำเสียงด้วย เป็นอย่างนี้ คือทำให้อยู่กับคุณเบลคือคุณเบลจะแบบ เชียวครับ
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่วัน บางวันเขาก็อยากแบบ
เชลอย่าเดินไวครับ ผมหน้ามาพี่เป๋ อย่างเงี้ยเหรอ
ช่วยด้วย มีปอยเล็กน้อย ฉีดเข้าตา
เพื่อนเชลครับ
ทรงนี้พี่ขอแคปหน่อยดิน่ารักอะทรงนี้น่ารักพี่ขอแคปหน่อย
เพื่อนเชลครับ
ทรงนี้น่ารักอะขอแคปหน่อย
เพื่อนเชล
ทรงนี้น่ารักอะ
อันนี้คือแคปเต็มแล้วนะ
ทรงนี้เหมือน
ไม่เนียนที่มีจะสอน
สวัสดีครับคนเลวมาแล้วครับ คนเลวมาพัด
ใครเลว
แต่ว่าเหลือใครยัง
คนเลว มาแล้วครับ
อะไรกัน เฮ้ยน่ารัก น่ากลัว ตอนนี้ก็คือพี่ไม่ได้แพ็คของแล้ว
ใส่ของอยู่ได้ลูกค้า
ช่วยด้วย
เราจะเอาไปวางตรง
ได้ปะ ได้ปะ ได้ปะ
ใช่หนิงจะมีแปะโพติดไว้
คือหนูน่ารักมากแต่ว่า แต่พี่ แต่พี่ว่าแบบ หนูเนี่ยหนูได้ไหม
กูขนาดนี้แล้วอ่ะกูยังน่ารักอยู่เลยอ่ะ
น่ารักอยู่เลยอ่ะ
คือหนูน่ารักแต่ว่า
ทำให้หนูเลย
แต่พี่ไอพี่ไอลูกน้องอ่ะ
รวมไว้ที่เดียวกัน เออ เอามาแล้วก็ย้ายไป
คือคือหนูน่ารักนะแต่แต่พี่ไอ
กัน ไม่ใช่ยกไปตรงนั้นมันจะโอ้โหอะไร
ไอคน
สวัสดีครับเพื่อนครับ
ที่จะแปะไว้บอกเขาไง หน้าหน้าตรงหน้าห้องน้ำ
แม ว
หน้าเลยนะ
ครับผม
หายเหนื่อย มีแรงแพ็ค
ตู้แอร์อยู่ตรงนั้นปะ
แต่แพ็คของถูกไหมไม่รู้ถ้าถ้าเราแพ็คของผิดโทษเบล
อันนี้ Shopee เอฟ
โทษผมก็ได้ครับ ผมผมยอมพี่หมดครับ
อะไรอ่ะ
แต่
อันนั้นคือ
แต่แต่แต่
ต้องเชื่อแล้วว่า
โอ้คุณจะบ้า
character อันนี้ของจริง เขา keep character นี้ไว้ได้นานเกินไป
เขาเป็นอย่างนี้จริงๆดูดิ ทำหัวไก่ที่ใฝ่ฝัน
วางไว้อยู่ตรงไหนนะ
ทุกคน
วางไว้ตรงกระจกตรงประตูใช่ป่ะประตู
เนี่ยเชลแพ็คผิดแพ็คถูกหมดแล้วอะ ทอมเกย์ หนูไปเอากระสุนมาจากไหน
อยากวางไว้ตรงนี้หน่อยแผงก่อน
ผม
แผงหน้าจอ
ผมเต็มแม็กนะครับ
ใส่ใส่สุดแม็ก
คุณจะบ้า
ไม่ออกนะจะไม่เป็นนี้ติดกูนะ
ฮะ
จริงแม็กเลย
อย่าให้ผมรู้นะครับใครจีบคุณ
หมดนะ
นะครับ อ่า
คือยังไง
เข้าใจว่าเขินอะ
แต่ว่าเอาโทษทีลืมทำงานเบล
นะปูนปูนปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมแล้วครับผม
ปูนพร้อมขอสุดหล่อพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคนดูหนึ่งพันคนครับ สวัสดีครับผม
ตอนนั้นแล้วก็ส่งให้ โอเค
ตัดผมมาครับ
เบล
ครับ
น่ารักว่ะแต่แบบ แต่พี่อายคน
เป็นพวกแชร์ใหม่แล้วนะเวลาพี่พี่รู้จนเจอแล้ว
ไม่ไม่ อย่าชม โถ
หล่อพร้อมแล้วครับผม
ไม่คืออะไรจริง
สุดหล่อที่เธอเหลียวยังไม่เสียวนะผมนะครับ
โอ้โห เกลยิ้ม
ฟิวฟิวฟิว ฟิวฟิวฟิวจังหวะนี้โดนใจเธอ ใจบางได้แล้วครับผม
เหมือนฝนตกอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
แมว ร้อนเลย
ครับเจอโดนโดนโดนแดดเจอ ยู วี มองมาทางนี้เจอผมแน่ครับ
โอ้โห
อ่า
นี่คือนานไหมเนี่ยดู
ไม่นานครับผม กินกินกาแฟมากๆระวังระวังติดผมนะครับ นี่ไม่เกี่ยว ครับสวัสดีครับเจลเจอเบลงี้ใจบางไหมครับต้องมีบ้างครับผม ครับ
คืออยากไปหาเลยถ้าไม่พี่ไม่ตื่นตีห้า
เฮ้ยเราเป็นผู้หญิงนะ โดนจีบด้วยแบบคุณติดผมคือไปหรอไม่ได้
เฮ้ยก็คือแบบถ้าพี่ไม่ตื่นตีห้าพี่ไปหาละจริง
โอ้โหกลางคืนอย่างห้าวตอนเช้าอย่างเอ้ยอะไรวะ
อย่าง
ตอนเช้าอย่างง่วง กลาง
กินข้าวด้วยกันก็แบบว่าอย่างนี้หรอ
จริง
ห้าวตอนเช้าอย่างง่วงครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับพี่มีว่าติดกาแฟหรือติดแกมคะ
เฮ้ย
ครับ
ขอคนเปลี่ยนคนขอเปลี่ยนคน
กูทำ ขอเปลี่ยนคนแพ็คเหรอ
ขอเปลี่ยนคนมาอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ตอนนี้ทีมพี่ขอเปลี่ยนคนแพ็คแล้ว
แคปชั่นไม่รู้แคปหมูไม่แน่ครับผม
ไอคนอยู่ข้างๆหนูไม่มีใครเตือนเลยเหรอ
น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ ผู้ชายทักให้รีบตอบครับ เรามัดใจใครไม่ได้หรอกมัดผมยังลำบากเลยครับ
สุดๆเลยอ่ะ คลังเขาแน่นคลังเขาแน่น
โอ้ย ไหนกูแพ็คของไม่ถูกแล้ว
สวัสดีครับ เราเราชอบเพลงตอนเผลอแล้วเธอชอบเราตอนไหนฮะ
ไง
ไม่ไหวแล้ว
การมีแฟนที่ดีคือ เป็นแฟนนะครับ
ใช่คิด
ผมเอาแบตหมดครับ โอ้ย
หมดเลยอ่ะแล้วนั้นอะไรหมดเลย
ไม่โมเกียวจัง
สวัสดีหนึ่งพันสองร้อยคนนะครับ ตอนนี้เริ่มไม่ชอบแล้วครับทำไมเป็นไงครับ
ทำไมหนู หนูมีอันเนี้ย
ผมผมเต็มแม็กซ์ครับ เอาไว้ให้กลัวครับผม
ให้กลัวใคร
เจ้า
ครับ
บอกมาให้พี่หน่อย
ใครยุ่งกับเธอเราจัดการหมดนะครับ
โห
ฟิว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  จังหวะนี้โดนใจเธอ
เอาไปจ้ะ เลยอะค่ะ
หนิง หนิงขอหน้าเมื่อกี้ดิ
โอ้เลือกคุณเบลสุดๆเลยอะ คุณหล่อมาก
สวัสดีครับผม
ไม่เขาหลับกันไม่ได้แล้ว
โห
สวัสดีครับผม
พี่คุณนะหลบกระสุนมันไม่ทันเลย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีชาวเน็ตทุกคนครับ สวัสดีครับ
เด็กติด
หมื่นห้าครับผมสวัสดีครับ พี่เบลอะไรอะ ใครครับ
มามา คุณคุณให้มา
สวัสดีครับสวัสดีคุณคุณคุณปุ๊กปุยชื่ออะไรนะครับผมผมผมอ่านไม่ทัน คนติดตามครับ เพราะตาผมมองจากคุณนะครับคุณเชล
อะไรนะคะ
พอดีตาผมไม่ค่อยดีเพราะว่าผมเอาตาผมไม่มองคุณครับ
พูดจริง
เหมือนเรา
พูดจริงหรือแค่มุกอันนั้นอะไรตะกรุดเหรอ
เจ้าจะมาหาพี่ได้หรือ ข้ารอเจ้านานแล้วนะ มึงไม่อยู่จะจับงงเลย
เขาถามว่าเชลเขินอะไรอันนี้คนต้อง มีคนเดียวไงมีคนเดียวหนักแล้ว
สวัสดีครับผม สวัสดีคุณซีนครับ คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยเพียงไหนว่านะแค่ไหนหมดหนทางสู้
โอ้โห
มีคำตอบ ยังมีคำ มีคำว่าสบายดีบอกให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
เลิศเห็นไหม
แจ่มอ๋อนั่นไม่
เอก
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ นะครับสวัสดี นะครับ
หมดหนทางสู้จริงๆ ทุกคนเชลเหนื่อยมากเลยอะคือเชลแพ็คของเหนื่อยแล้วจะต้องมา ขับเหนื่อยอย่างนี้ด้วยหรอ
เราได้ยินที่แม่พูดว่า เธอพักของเหนื่อยแล้วเธอต้องมาเหนื่อยด้วยเรื่องที่สอง เราก็เห็นเธอยินดีกับสิ่งนี้ เราก็เห็นเธอยินดีกับสิ่งนี้นะคะ
ลูก อันนี้คือ เบลเสียงหายใช่ปะ
บอกได้ทำไม
เดี๋ยวนะแล้วทำไมก๊อฟผมยาวอย่างนั้นน่ะ ไปได้อ้าว
โรงพยาบาลมาสามวันผมมันยาวขึ้นครับ
โอ๊ย
อุ้ยคนเดียวก็ไม่ได้แล้วนะนี่โผล่ไม่ต่อ
โอ๊ยกูแพ็คของไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องกลับบ้านเลย แม่คุณก็ผมเรา
โอ้กูไม่ไหว
คนไหนก๊อฟคนไหนเบล
เมตอนเจอจูดีลูกกลับมาอยู่ที่โพไซดอนอ่ะเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์ก็ไม่เมาถึงเมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอะไรอะไรไอ้เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอะไรอาจารย์ไอ้เมาก็เมาเฮ้ยเปิดเพลงนี้เป็น
แบตหมดไปแล้วอ่ะ
โอ้โหเครื่องกดทะเบลอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยแกเป็นก๊อฟแกเป็นก๊อฟ ไอ้ก๊อฟโคตรพี่โป่งอ่ะ
แก ไอ้คนหนึ่งออก
เดี๋ยวลงมาอีกคนนึง
ทำไมอ่ะ
วันนี้ไม่มีงานโอ้ย
ได้ปะ
การเป็นน้องพี่จะทันโง่
ได้ปะ
เมื่อกี้โรงพยาบาลโชคชัยสี่เข้ามาดูด้วย อันนี้ฉันพูดจริงโรงพยาบาลโชคชัยสี่
ส่งตัวไปศรีธัญญาป่ะ
เข้ามาดูด้วยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเงียบไปแล้วอะครับ
ไม่คือแบบเสียงพี่ดังอ่ะพี่อยากได้ยินเสียงหนูชัด
โอ้ย ไม่ก็
ๆอ้าว
ยังไงนะ
ก็พวกหนูแพ็คของเสียงดังพี่ไม่ได้ยินเสียงเบล
พี่ไปทำอะไร
แพ็คของก่อนกัน
เข็มขัดคนได้เรื่องอะ โอ้คำจนปวดเหงือกแล้วอะแกเขาหายไปแล้ว
ไม่รู้
เขาไปทำมาด้วย เขาไปเอาผมขึ้น
ใช่เหรอ
เขาบอกว่า
ฉันชอบเพลงนี้
เชลบอกเลิกเขาเหอะ
เฮ้ย
เสื้อมาม่า แกซื้อไว้ใส่ไปไหนอ่ะ
ได้ปะ ได้ปะ
Beat Family Song. Three, two, one. Family Song. Three, two, one.
สวัสดีหนึ่งพันสามร้อยคนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปวดหัวเลยอะตอนนี้พี่แพ็คออเดอร์ผิด ถ้าเชลแพ็คออเดอร์ผิดโทษเบล
สวัสดีครับขายทิ้งเธออย่ารักษา แล้วไม่มีใครเอาเพลงเทสมากใช่ครับ ผมชอบมากเลยครับแนวนี้
ก็เธอนั้นนาน ก็เธอได้ไหม พอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไขในวันที่เรานั้นไม่เข้าใจ
ไอ้มก ไอ้มก
ซื้อบ้างเยอะดีอะ
แนวไหนของเองวะ
จริงๆไม่ยอมเข้ามาอะไรทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอก
แนวไหนของเอง
เฮ้ยเหมือนอันนี้ปะ
กันเนอร์ กันเนอร์เลยจังหวะนี้มึงได้เลยกัน
ก็เหมือนพี่ปงอีกแล้วไฟ
เฮ้ยได้เลย เฮ้ยได้เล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 ย
แคบหมูแน่นอน แคบหมูแคบหมี่แคบมาดูหน่อย ได้เปล่า แคปฉันไม่รู้แคบหมูแน่นอน แคบหมูแคบหมี่แคบมาดูหน่อย ตอนเด็กผู้ใหญ่ชอบบอกเคี้ยวเสียงดังโตขึ้นมาผมมาดันกินเงียบโตขึ้นไปผมไม่อยากเป็นเสี่ยโตขึ้นมาผมไม่อยากกินเบียร์ผมเป็นคนเรียบร้อยผมไม่ค่อยซาเวียผมไปพัทยาเต้นอยู่ในคลับอินเดียตอนนี้อยู่เชียงใหม่ดูสิงโตนาเนียเปิด Google Map ใน iPhone ไม่ได้เปิดในโนเกีย Welcome to the Lord of the Ring and the King Arthur ผมนั่งดู Harry Potter ไม่ใช่ Transformer ไม่ใช่ Power Ranger
อุ้ย
ฝั่งนี้วุ่นวายมากทุกคน
โอ้มึงลงทุนเนาะ คือต้องให้รู้ด้วย
หลังพี่เบลเอ้ยหลังพี่เชลอะ
ที่มีกำลังใจในการแพ็คของมาก ๆ ค่ะ
ใครอีกเขาทำใครอีกโดนรวบครับ
พอดีพอดีข้างบ้านแจ้งครับ
ครับ เอ้ยครับ ผมหมดเวลาสนุกคุณแล้วครับผม ผมขอให้คุณด้วยผมว่า ผมตั้งใจลุคนี้มากนะครับ มาจีบคุณนะครับ ผมมีอะไรอยากฝากให้คุณครับ
น่ารักจังครับ
ที่แบ่งไว้แล้ว
มาดูหน่อย แคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอน
โอ้ยโดนรวบอีกแล้ว
โดนรวบอีกแล้วมาดูหน่อย แคบหมูแคบหมี่เธอบอกไม่กินเพลจิมเธอแซ่บอีหลี
เฮ้ย อะไรแซ่บอีหลีครับ ผมขอชิมหน่อยครับ
เบล
คอนเทนต์ผมเป็น แพ็คด้วย
มันหลอดอ่ะ
สวัสดีครับ หนังสั้นปะ สวัสดีปั๊บปะปะ
มาเหรอ
ไม่ใช่
โอ้ยทำไมหนูว่ามา
เขาหมายถึงผม
อ๋อโอ้โห
สวัสดีครับผมโป้งเหน่ง
สวัสดีนะครับพี่มิเชลครับ สวยจังเลยครับอุ้ยรักแร้ครับจัวเขาขอดมหน่อยครับ
ไอ้หืน
แม่เหนื่อย
ไอ้หืน
เบล พี่คือหนูน่ารักนะแต่ว่าพี่ต้องไปแล้ว
พี่ต้องไปแจ้งแล้วอ่ะ
พี่ต้องไปลงบันทึก
แผนนี้ไม่ได้ผลวะ
จริง รอบหน้าใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
รอบหน้าใหม่เออ
เดี๋ยวรอบหน้าผมมาจีบคุณใหม่นะครับ ผมว่าคนดูหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนเป็นเป็นพยูนให้ผมด้วย
พยาน
อ๋อ
พยาน
พยาธิ
เดี๋ยวไว้ผมมามาต้อคุณใหม่นะครับ คุณอย่าคุณอย่าบือใส่ผมเด้อ
ทำไมคุณหมอปล่อยคนไข้ออกมาคะ
คุณอย่าบือใส่ผมสิครับ
หนูน่ารัก
นะครับผม
เฮ้ยน่ารักเลย
พอได้แล้ว
ผมแสกอะ เฮ้ยน่ารักเกิน
ทำมาป้าลุ้น
เอามึงใส่วิกหัวเนี่ย
คุณระแวงวะ
นะครับ ไปแล้วนะครับยังมาอีกเหรอ ปัดเป๋หน่อยได้ครับ
ยังน่าท
สภาพ
ไม่ใช่แอบออกไปแบบ
เอาไป
ถ้ารวมอันเนี้ย
เอาไป
นิดๆค่ะ
โทษลูก
ไม่ไหวแล้วอย่าเล่นกันอย่างนี้เลย
และกล้ามเป็นมัดเลย กล้าม
พอก่อนหนังจีน
พอแล้วเนี่ยผมจะไปแล้ว ผมจะไปแล้วครับ
จีนเวอร์
เออชอบเลยล่ะใส่ผมยาวชอบเลยล่ะเออผมยาวเลยล่ะอืมนะ
อ๋ออย่าดึงอ๋ออย่าดึง
ใคร
อย่าดึงอ๋อดึง
นะครับค่าตัวผมแพงนะครับ ล้านหนึ่งครับ ยังไม่เคยได้ครับล้านหนึ่ง ครับ จ้างได้นะครับ จ้างได้ครับ หล่อมากครับ ก็หล่อครับ ร่าง secret ครับ ครับผม เชื่ออยู่ครับ รักทุกคนนะคะพันร้อยคนรักทุกคนครับ รักนะครับผม ไว้เจอกันนะครับคุณเชล
แกอย่าไป
คุณเชลผมรักคุณครับ ไปแล้วนะครับผม
เบล หนูไปขึ้นไลฟ์นะ พี่จะไปดู
ผมผมตั้งใจมาจีบคุณครับตรงนี้
จริงเหรอ
ผม
น่ารักอ่ะ
ผม ว่ากูได้ตัดสินกันตรงนี้ รักทุกคนครับพี่น้อง ครับผมแว่นจะไปไหนก็ไป เออ ได้ครับ เดี๋ยวไปเลยครับ ไปบ้านอ่อนนุชดีกว่า
เออเออไอ้หลอนนุช
ผมไปอ่อนนุชก่อนนะครับคุณรอเปิดประตูบ้านให้ผมด้วย รักนะครับ เจอกันครับ รักครับผมรักที่สุดในโลก จุ๊บจุ๊บมั่วครับหมูครับหมีครับมาดูหน่อย Love you
ทุกคน
อินเตอร์แฟน
น่ารัก น่ารักวะ แล้วดูสภาพเชลดิ โอ้ยแล้วดูสภาพเชล ทุกคน คือเบลแบบ ไม่มันเป็นทรงที่แบบเบลแบบใครตัดอ่ะ หัวจะปวด ไม่เคยเชลแบบมิวเสียงไงทุกคนได้ยินเสียงเบลชัดคือแบบ ขำมากขำจนท้อจริง จริง เจ็บบ้า นอนขำอยู่คนเดียว อยู่สบายป่าทุกคนคือเชลจะต้องกลับและ เชลต้องกลับแหละเพราะว่าช่วงนี้เชลตื่นเช้า เอ็นดูเบล เขามาทำให้เรายิ้มในวันที่เราเหนื่อยไง วันที่แบบว่าวุ่นวือสุดๆคือ feel แบบนั้น ไปไปไหม ใช่ไปไหมแม่ แม่ต้องทำแผนแล้วนี่ ทุกคนตอนแรกฉันคิดว่าพี่บีไม่ไม่เป็นอะไรเยอะ แต่ประเด็นคือ บีบีดูเหมือนจะเป็นเยอะอยู่ เอ๊ะเชลถอดรองเท้าไว้ไหนเชลถอดรองเท้าไว้ เชลถอดรองเท้าไว้ไหนอะเอ้าลืม เหมือนถอดไปตัวเองเอ้าแล้วก็ลืมเอง ลืมไปเก็บ จะล่าแบ้ หัวเราะ โอ้ยหัวเราะจนเหนื่อย ลืมใส่รองเท้าตัวเองทุกคนเชลลงแล้วนะคะ เชลลงแล้วนะคิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็ ขอบคุณเบลแล้วก็เพื่อนๆที่มา สร้างสีสันในการแพ็ค <laughs> โอ้ ไม่รู้จะหายได้หรือเหนื่อยกว่าเดิม <laughs> กลับดีๆจุ๊บจูบ๊ายบายนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ ใครไม่เข้าน้ำอย่าลืมเข้าน้ำนะ บ๊ายบาย